เพราะหักคนนี้
ร้องดีนะเนี่ย
มันมันตา เธอเลิกจะเธอดีกว่า
ร้องไม่เป็น
ตอนน้องเป็นสาวถึงคราวอกหักถ้าจะใจร้องไห้ร้องไห้ตายใจถ้าช่างมันเตอจะใจลายใจจะตายคนจะสั่งไปหัวไปหัวมันอกหักครั้งนี้ถ้าจะพบว่าฉันจะบอกที่จะยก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 มันหายเอาหักครั้งนี้ลาใจคุณมาพาให้พามันออกแห่งตี
เดี๋ยวนะ คิดเองมาทุกอย่างนั่นน่ะ ถึงมันจะเรียนสองอ่ะ
โอ้โห
เต้นยังไงมันเต้นแบบนี้
โอ้
คิดเองเลย
เป๊ะมากลูก
รักรักกันที จิตจิตไว้ อยากให้แต่เข้าใจ ได้มาจะที
ร้องมานาน
ที่จะ
ร้องหัวเลยอ่ะ
ซี รักจริงเนี่ย
เดี๋ยวเล่นกล้องเนี่ยนะ
เราจะ สะใจ
โอ้โห
อ่อนหรือว่าเหนื่อย
ให้มันพอก็จะทำไม่ไหวแล้วพอหา